ກ່ອງຈານ ເປັນກ່ອງຈານแปลงร่างຮຽบຮ້ອຍລະ ເບິ່ງທາງໜ້າຂຽນວ່າໄທແຊັດ ແຕ່ວ່າກ້ອງເປັນກ້ອງ Infosat ອັນນີ້ແມ່ນອາການຂອງມັນ ກໍຄືວ່າເປີດແລ້ວตัด เห็นภาพหน่อยหนึ่งแล้วตัด อันนี้ตัดแล้ว ตัดแล้วเปิดใหม่ เปิดใหม่หน่อยหนึ่งเห็นภาพแล้วมันก็จะตัด ตัดเริ่มเปิดใหม่อีก ตัดแล้ว ตัดเป็นเริ่มเป็นรอสักครู่ กำลังท่าสัญญาณ เห็นภาพละตัดแล้วมอดละบาดนี้ มอดแล้วเปิดใหม่เอง มันจะเป็นบูตวนแบบนี้อยู่ตลอด เป็นมอดแล้วเปิดใหม่ มอดเองเปิดเอง จักหน่อยเห็นภาพ เห็นภาพแล้วตัด มอด เห็นภาพละ ตัดมอดบัดนี้ เปิดใหม่อีก ก็สิมาไขเบิ่ง ไขเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังแท้ เครื่องนี้ยังใหม่อยู่ ยังบ่ทันมีไผแกะ เดือยล็อกมันก็ค่อนข้างจะแข็ง เพราะว่ามันบ่ทันได้ถูกแกะจักเทื่อ ข้อยเป็นคนทำอิฐที่แกะมัน ก็ใช้ไขควงแปน้อยๆค่อยๆแงะไปเทื่อละน้อย ลั่นไปเทื่อละล็อก มันจะมีเดือยล็อกอ้อมเลย ออกมาแล้ว ทางในก็บ่มีฮอดขี้ฝุ่น ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย แต่ข้อยก็พยายามสังเกตเบิ่งสีฟิลเตอร์ สีฟิลเตอร์ สีคอนเดนเซอร์ อยู่ อยู่แผ่นไฟมัน ก็บ่เห็นมีตัวใดปูดบวมเลย พยายามเบิ่งใกล้ๆก็บ่เห็นมี เบิ่งแล้วยังดีปกติเบิดทุกอัน บ่มีอันใดปูดบวม อันนี้มันเปิดแล้ว ຂ້ອຍກໍເອົາມິເຕີມາວັດໄຟເບິ່ງ ວ່າໄຟມັນໄດ້ບໍ່ ມັນຈະມີໄຟ ສາມຈຸດສາມ ໂວນໄປລ້ຽງແຜ່ນບອດ ສິບຫ້າ ໂວນ ແລ້ວກໍຊາວໂວນໄປລ້ຽງຫົວ ແອລ ເອັນ ບີ ຢູ່ເທິງຈານ ໄຟ ສາມຈຸດສາມ ສາມຈຸດສາມ ໂວນໄປລ້ຽງບອດກໍມີ ຈ່າຍອອກຈາກແຜ່ນໄຟ ອັນນີ້ເປັນ ສິບຫົກ ໂວນ ອັນນີ້ເປັນ ยี่สิบเอ็ด โวน ຈຳພວກນີ້ແມ່ນໄຟໄປລ້ຽງຫົວ ແອລ ເອັນ ບີ ວັດເບິ່ງໄຟ ໜຶ່ງຈຸດແປດ ໂວນຢູ່ໃນແຜ່ນບອດ ກໍມີຄືກັນ ກໍວັດເບື້ອງຕົ້ນກໍເຫັນວ່າໄຟມັນມີມາປົກກະຕິ ຂ້ອຍກໍມີແຜ່ນໄຟເປັນແຜ່ນຂອງ ຂອງຄົນລະເຄື່ອງ ແຜ່ນໄຟຕົວນີ້ເປັນຂອງ ໄອ ພີ ເອັມ ຂ້ອຍກໍຊິມາລອງໃສ່ ລອງໃສ່ເບິ່ງ ແຕ່ວ່າກ່ອນອື່ນເຮົາກໍຕ້ອງຈ້ຳສາຍໄຟໃຫ້ມັນຖືກກັນ ມັນມີໄຟ ສິບຫ້າ โวลต์ ยี่สิบโวลต์ กาว แล้วก็ สามจุดสาม โวลต์ สายมันจะบ่ถืกกัน ก็จ้ำสาย ก็คือแกะสายถอดสายออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ อยู่ในแผ่นบอร์ดมันก็มีคือกันมันเขียนไว้ อันนี้มันข้อยจ้ำไว้เรียบร้อยละ ก็สิมาเสียบปลั๊กลองเปิดเบิ่ง อาการมันมีก็สังเกตยาก จะต้องมีแผ่นไฟสำรองไว้ เอาไว้ลอง บางเทื่อมันก็เป็นนำแผ่นไฟ ก็รอท่าให้มันเห็นภาพ เห็นภาพแล้ว เห็นภาพแล้วก็บ่เห็นตัดเลย ปกติมันเห็นหน่อยหนึ่งแล้วมันตัด แต่ว่าตัวนี้มันบ่ตัดเลย ก็แสดงว่าเป็นนำแผ่นไฟแท้ แผ่น แผ่นจ่ายไฟมันเพ เป็นอาการเปิดแล้วตัด ตอนนี้เบิ่งได้ปกติ ຂ້ອຍກໍຊິເອົາແຜ່ນໄຟຕົວນີ້ໃສ່ເລີຍ ເພາະວ່າແຜ່ນໄຟທີ່ວ່າ ທີ່ວ່າຈະຊື້ມາໃສ່ໃໝ່ກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ມາປະໄວ້ ແຕ່ວ່າມື້ແລງນີ້ເຈົ້າຂອງເຄື່ອງເພິ່ນຊິມາເອົາລະ ກໍເລີຍວ່າຈະໃສ່ຕົວແຜ່ນໄຟສຳລອງນີ້ເລີຍ ແຜ່ນເກົ່າກໍຖອດອອກ ອັນນີ້ສາຍໄຟ ສາມຈຸດສາມ ໂວນມັນຫຼຸດອອກມາ ກໍສຽບເຂົ້າໄປໃໝ່ຄືເກົ່າ ແລ້ວກໍຈັດແຈງໃຫ້ມັນເຂົ້າ ຈັດແຈງໃຫ້ມັນເຂົ້າສະຖານທີ່ ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍຈັດແຈງຫັນນັອດຮຽບຮ້ອຍລະ ວັນນີ້ມາເບິ່ງຈ້ຳສຽບສາຍໄຟທີ່ວ່າຢູ່ໃນບອດ ຢູ່ໃນບອດມັนก็มีเขียนคือกัน มันจะเขียนว่า สามจุดสาม โวลต์ กาว ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ สิบห้า โวลต์ ก็จะต่อสายให้มันตรงกัน ถ้าสายบ่ตรงกันมันจะเปิดบ่ได้ อันนี้มันสายกาว ตัวนี้มันสายกาว ที่เหลือก็เป็นสาย สิบห้า โวลต์ ตัวนี้สาย สิบห้า โวลต์ ก็ต่อให้มันถูก ก็สิอัดฝาส่งเพิ่น สิไปซื้อแผ่นใหม่ก็บ่ทันละ